สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ได้นำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2565 มาให้พี่ให้น้องให้ FC ได้เป็นแนวทางหวยฮานอยกันครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนามบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายครับ ช่องของแอดอีสานร้อยแปดพันเก้ามีเฉพาะใน YouTube เท่านั้นเด้อครับ หากอยู่ในช่องทางอื่นก็คือว่า ของปลอมครับคัดลอกไป ครับ เมื่อวานนี้ครับ มาตัวเจาะครับ52ตรงๆครับน้อย น้อยพิเศษครับ มาวิ่งรูด หาบน ให้หากับ2ครับเมื่อวานนี้ ครับมาตามต่อครับมื้อนี้ตัวเด่นครับเด่น3 6 7 8 9ครับ วิ่งเน้นวิ่งรูดครับ7กับ8ครับ วิ่งรูด7กับ8ถ้าเป็นตัวเดียวก็เน้น8ครับ ถ้าเป็นตัวเดียวเน้น8เบิ้ล88เด้อครับมื้อนี้ถ้าเบิ้ลก็เบิ้ล88ครับ ครับแนวทาง2ตัวเจาะครับ7 3 7 6 7 8 7 9ครับ83 86 89 80ครับ ครับมาเบิ่ง3ตัวครับแนวทาง3ตัว มี3 6 7 7 8 6 3 8 7 3 6 8 7 6 9ครับ ตัวกันตัวระวังครับ9ครับ96 90ครับ96กับ90ครับระวังเก้าเด้อครับ ครับหวยก็มีเข้ามีหลุดเด้อครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณครับ บอกอีกครั้งครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มีเฉพาะใน YouTube เท่านั้นเด้อครับ ถ้าเป็นในเฟซใน ผู้ใดเอาไปทำมาหากินก็ คือของปลอมครับ ครับ ถ้ามักก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อครับเป็นกำลังใจให้กัน ถ้า มื้อนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆอีกครั้งครับให้ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ให้โชคดีครับสวัสดีครับ